สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน หลังจากที่ไอ เราได้ไปซื้อก๊อกน้ำมาเรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าพ่อก็เอามาใส่ให้กับพี่แล้วค่ะเผื่อป้องกันว่าไอ้น้ำมันจะได้ ถ้าสายตกแล้ว น้ำมันจะได้ไม่ไหลออกอีกค่ะทุกคนแหม เสียดายเนาะ ไอ้ วัวหายเลยล้อมคอกค่ะ นะคะทุกคนหันไปดูกันเลยค่ะนี่ค่ะทุกคน หลังจากน้ำหมดถัง <laughs> สามพัน ลิตรของพี่เจ้าพ่อก็ซื้อไอ้ตัวนี้มาใส่ให้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็เวลา สายตกลงดินก็ ไม่ต้องกลัวว่า น้ำจะไหลออกอีกนะคะ นี่ นะคะทุกคนแล้วพี่ก็จะได้ไม่เครียดเนาะเพราะว่าของเดนมาร์กอะช่วงนี้มันไม่มีน้ำแล้วค่ะทุกคนหน้านี้น่ะมันไม่มีน้ำแล้วเพราะมันเป็นหน้าร้อนค่ะ แล้วน้ำพี่เนี่ยที่เก็บไว้ว่าจะรดผักกับรดไอ้ดอกไม้ของพี่นี่ก็หมดไปเลยค่ะ สามพัน ลิตรนะคะ พี่นะ โมโหตัวเองสองครั้งแล้วนะคะปีที่แล้วก็เหมือนกันค่ะ ปีที่แล้วก็นู่นแหละ ไม่ได้ปิดปั๊ม แต่ปีนี้นี่ อยู่ๆก็นี่ดู แล้วก็ไหลไปที่ชาวบ้านค่ะโอ้ยฝนตกดีใจจังเลย โอ้โหขอให้ตกสักชั่วโมงหนึ่งเถอะเดี๋ยวพี่ไปเก็บไอ้นี่ของพี่ก่อน ที่ ย่างกินกัน นี่ค่ะ ไฟไม่ดับมั้ง นี่เอาทิ้งก่อนเลย เพราะว่าไม่ได้เก็บเมื่อคืนค่ะทุกคน นี่งานเยอะเหลือเกินอุ้ยฝนตกดีใจจังเลยอ่ะ ขอให้ตกนานๆเถอะ โอ้โหไม่มีอะไรที่จะดีใจขนาดนี้เลยอ้าวเจ้าพ่อปิดประตูบ่ นี่ก็ต้องเอาหม้อเข้าไปก่อน โอ้ยดีใจที่สุดเลยเย้ อุ้ยไม่เคยดีใจเลยอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย โอ้โหแล้วฟ้าแค่นี้เอง จะนานเหรอ จะตกนานเหรอทุกคน นี่ค่ะ เรามาดูต้นหอมของเราด้วยเลยค่ะทุกคนนี่อันนี้เจ้าพ่อก็เตรียมให้เรียบร้อยค่ะต่อสายมาจากบ้านเลยค่ะเพราะว่าจะมารดหอมพี่เนาะอุ้ยได้ยินไหมทุกคน โอ้โหสุดยอด โอ้ยขอให้เป็นชั่วโมงเถอะ เนาะ ให้พี่หายเครียดหน่อยน้ำพี่จะได้ หยดใส่ถัง นี่ดูต้นหอมเราก็กำลังจะต้องการน้ำนะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคนต้นหอมของเรานะคะแล้วก็ผักชีของพี่เนาะที่พี่โรยวันนั้นแล้วพอรดน้ำมันก็กำลังจะขึ้นแล้วค่ะผักชี นี่ผักชีขึ้นมาแล้ว นี่ ผักชีขึ้นมาแล้วก็ผักชีนี่ก็ง่ายๆค่ะถ้าโดนน้ำและโดนแดดนี่โอ้ย รับรองเลยค่ะ ว่าผักชีเรานี่ไม่ต้องห่วงเลย ความเติบโตนี่เร็วมากค่ะทุกคนนี่ ผักชีก็พอดีแหละต้นหอมเราสูงแล้วผักชีจะได้ไม่เหยียบต้นหอมเราเนาะทุกคนแล้วเราก็ค่อยถอนเอาไปจิ้มหรือว่าเอาไปใส่ต้มยำได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะต้นหอมเราค่ะทุกคนนี่ นี่ดูความสูงของเขานี่ดูมือพี่นี่ ความสูงศอกหนึ่งเลยค่ะทุกคนนี่ เห็นไหม เกือบศอกค่ะโม นี่ค่ะแล้วพี่ก็จะค่อยเก็บ ไอ้ใบเก่าๆออกอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน เพราะว่าใบเก่าๆนี้แหละมันจะทำให้ ไอ้ต้นหอมเราแตกอีกค่ะทุกคนแตกหัว ใบที่ข้างล่างสุดนะคะทุกคนเราก็ต้องเด็ดออกอีก ค่อยๆเด็ดออกแล้วก็ให้เขาแตกแตกแตกจนจนเขาหมดแตกนู่นเลยค่ะแล้วเขาก็จะ ไอ มีหัวแล้วก็แตก แตกหน่อออกมาเนาะบ้านเราเขาเรียกหน่อเนาะนี่อย่างเงี้ยค่ะทุกคนนี่ นี่อย่างเงี้ย เอาออกเลยค่ะทุกคนแล้วเขาก็จะแตกออกมา แต่พี่ต้องทำมือสองมือเพราะว่ามือหนึ่งก็จะต้องจับไว้ ถ้าเราไม่ช่วยเขาตอนนี้เขาก็จะไม่แตกนะคะทุกคนเพราะตอนนี้เขากำลังจะเจริญเติบโตค่ะหรือว่าจะกำลังจะขยายขยายหัวเนาะ เขาเรียกว่าขยายหัวเนาะบ้านเราน่ะนี่ โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะเมื่อกี้ก็ดู พยากรณ์อากาศอยู่อ่ะบอกว่าไม่ได้ตกอ่ะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะตกอยู่ตกตอนสายๆอยู่แต่ว่าพี่ไม่หวังว่าจะโดน จะโดนที่ของพี่หรอกหรือว่าหมู่บ้านของพี่เพราะหมู่บ้านของพี่นี่จะอยู่ แบบสูงมากแล้วก็จะขาดน้ำมากกว่าอื่นนะคะแล้วก็ถึงเวลาหนาวน่ะ บ้านพี่ก็จะหนาวกว่าอื่นนะคะทุกคน และหิมะก็จะตกบ้านพี่ก่อนที่จะไปตกบ้านอื่นค่ะทุกคน เพราะว่าเคยสังเกตแล้ว แต่ถ้าไปที่ไอ้ ที่ทำงานของพี่นะมันอยู่คนคนละอำเภอค่ะทุกคนตรงนั้นก็จะจะตกเหมือนกันค่ะหิมะก็จะตก ตกกว่ากว่าที่อื่นค่ะที่ทำงานของพี่อ่ะ ขาวโพลนเลยนะคะถ้าหน้าหิมะน่ะแล้วก็จะหนาถึงสองเมตรเลยทีเดียวแต่ที่อื่นอาจจะไม่ถึงค่ะทุกคน โน่นฝนหายไปแล้วแม่ นี่ค่ะต้องเด็ดอย่างนี้ค่ะทุกคนแล้วนี่เราก็เอาไปจิ้มได้นะคะนี่ เมื่อวานพี่ก็มาเอาไปกินกับไอ้เนื้อย่างเราเนาะเพราะว่า ย่างสดๆนี่มันจะอร่อยนะแล้วก็มาเด็ดสดๆนี่พี่ต้องมาเด็ดออกใหม่อีกแล้วค่ะเพราะว่า มันแตกหัวเยอะมากค่ะทุกคนนี่ แตกหัวแบบนี้นะเราต้องช่วยเอาเอาใบเก่าๆออกค่ะทุกคนนี่ เห็นไหมคะจะติดกันแล้ว หน่อนี้จะติดกันแล้ว เราก็จะค่อยๆโศกออกไปค่อยๆเด็ดใบออก นะคะทุกคนโอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะสรุปก็คือเจ้าพ่อก็ซื้อ ไอหัวก๊อกมาให้พี่เนาะแล้วก็ ไอทั้งสองหัวเลยค่ะอยู่ฝั่งนั้นด้วยเพราะว่าแต่ฝั่งนี้ก็จะต้อง เอามาใส่ เอามาใส่ฝั่งนี้ค่ะฝั่งก๊อกนี่ เอ้ค่ะดูต้นไม้ของพี่ คนจำได้ไหมคะที่พี่ปลูกดอกฝิ่นแถวนี้ค่ะทุกคน มันไม่ขึ้นให้เลยค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันร้อนมากค่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว ปีหน้ามันก็จะขึ้นเองค่ะทุกคนดอกฝิ่นนะที่พี่เอามาโรยไว้อะปีหน้าก็จะเต็มนี่แหละแต่นี่พี่ก็จะเอาไอหัวกระเทียมมาใส่ค่ะทุกคน เนี่ยพี่เนี่ยเห็นไหมดอกฝิ่นพี่นะมันเพราะว่ามันร้อนร้อนมากค่ะมันแห้งจนเนี่ย นะคะทุกคน แต่นี่พี่ก็จะเอาหัวกระเทียมมาใส่เพราะว่าหัวกระเทียมพี่เนี่ยเยอะแยะเลยนี่นี่กระเทียมแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็จะออกหัวแบบนี้ค่ะนี่เห็นไหม แล้วเวลาออกดอกมานี่โอ้โหไม่อยากจะบอกเลยสวยงามมากค่ะดอกเป็นสีม่วงค่ะนี่ นี่พี่จะเอากระเทียมแบบนี้มาใส่ค่ะเพราะยังไงมันมีหัวเนาะและกระเทียมพวกนี้มันก็ไม่ชอบน้ำเท่าไหร่ถ้าเราปลูกเข้าไปในร่องนี้น่ะ เหมือนกระดอกทิวลิปนะคะถ้าปลูกไปในร่องนี้มันก็จะไม่ตายค่ะทุกคน พี่จะเอาแบบนั้นเลยมาปลูกหรือไม่ก็ขุดเอาเอามาจากสวนค่ะเพราะว่าในสวนเยอะแยะมากนี่เห็นไหมคะทุกคน นี่ หัวกระเทียมแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยจะทนค่ะแล้วก็เราไม่ต้องดูแลมากมันก็จะขึ้นมาให้เรา นี่เห็นไหมคะมันก็จะแพร่พันธุ์ไปเนาะ แล้วมันก็จะขึ้นมาทุกปีค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ขอขอจบแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาดูคลิปย้อนหลังให้พี่นะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย